ฉันมีเหลนชายแล้ว
คุณปู่ ปู่สุ่มเจอเด็กคนไหนข้างทางก็บอกเป็นลูกผมมันเกินไปแล้ว
เออ ลูกหลานตระกูลเจียงของเรามีปานที่แขนซ้าย
ใช่ ไม่ผิดแน่นี่คือลูกหลานตระกูลเจียงเราตระกูลเจียงเรามีทายาทแล้ว
<laughs>
แย่แล้วพวกเขาเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าเนี่ย อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหลนชายฉัน
ปู่เลิกเล่นได้แล้ว
โชคดีที่ไวพอ ดึงผมเด็กมาได้เส้นหนึ่งรีบเอาไปโรงพยาบาลตรวจ DNA เลย
คุณปู่ผมมีงานที่บริษัทไม่ว่างเล่นกับพวกปู่แล้ว
ไอ้เด็กบ้าอะไรสำคัญกว่าเหลนชายของฉันอีกแกอยู่ตรงนี้อย่างสงบเสงี่ยมเถอะ
ผลออกแล้วครับ
ฮะผลออกมาแล้วขอผมดูหน่อย
ฉันดูก่อนฉันดูก่อนฉันดูก่อน
<laughs>
เอา
ลูกชายฉันจริงๆด้วยหรือว่าจะเป็นผู้หญิงเมื่อตอนนั้น
ดูสิใช่เลยเป็นเหลนชายของฉันจริงๆด้วย
อ๋อดูถูกแกไม่ได้เลยแอบทำเรื่องใหญ่โตโดยไม่ส่งเสียง
ยังรออะไรอีกล่ะรีบไปที่สวนสาธารณะพาลูกรักตระกูลเจียงของเรากลับมาตระกูลเจียงเรามีลูกชายคนเดียวมา10 รุ่นนี่เป็นลูกชายคนเดียวของมู่ไป
พี่คะซื้อลูกโป่งไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ มามิ
ตูตู
อืม อืมอืม
ตูตู ลูกหิวใช่ไหม
ฮะ มามิผมเอาหมันโถมาด้วย อืมฮะมามิแค่ดมเฉยๆก็กินได้แล้ว อืม อืมอืม
ตูตู เรามามีได้ค่าจ้างนะจะพาไปกินของอร่อยเลย
มามิหมันโถหวานๆก็อร่อยแล้วครับ
แยกกันหาครับ
Click to watch the full episode.